ยุงยุงกัดไปยิงยุงกัดไปทะลุล่ะ
มันหนา
เอ๊ะ เกินไป
พระโคทินตอนเป็นพระครูใช่ไหมล่ะ
เออ
เจโน่หลวงปู่อยู่ไหนล่ะ
เออ
โน่นอยู่ในกระท่อมในป่าตรงไอ้ เลยบ้าน กระท่อมจะตรงไปหน่อยอยู่ซ้ายมือที่ว่าอยู่ในลึกป่าลึกๆนะ
อืม
นอนในเปรนู่นอ่ะตัดสินก็จะไปขอเลขคุ้มไง เดินเข้าไป เห็นได้เปรฟิววันอยู่
ต้นหัวพี่หนู
อ่ะพี่หนู
ถูกเลย โทษเด้อ
เอาเลยเลย
มัดเลย เออ
เป็น
นุ่นทนนุ่นพี่ เออมัดเลย
เดินข้างบนเลย
นั่นแหละ
อ๋อนี่ไม่ใช่เปลพี่หนูอันนี้เป็นธง
ไม่ใช่ ผ้าขาว
เป็นผ้าขาว
ทงที่ไหน
ถ้าถ้าเปลพี่หนูสีขาวอย่างนี้แหละเป็นเปลของหลวงปู่
อ่ะ
นั่น
ลายมือเต็มแหละทั้งขี้ทั้งอุจจาระอะไรเต็ม
เออ
ไม่ได้ซัก
เปลนั้น นอนอยู่ในเปลคนหาไม่เจอ
พระโคทินไปขอเลขคุณนะ โยมหนูหลวงปู่อยู่ไหนหนูอยู่นอนอยู่ในเปร
พี่ จุดธูป ใหม่ของพี่หนูเลยหนึ่งคำ ไม่ต้องเปลี่ยนและอธิษฐานถวายผ้าขาว
ปันดื้อเนี่ยตอนนี้โตแล้ว
เออเซ็งก็เซ็งรู้เซ็งต้องบังพัน
โจยามดื้อเนี่ยโจยาม
ที่หนูฟังยาก
โจโจแน่ดุนแล้วตั้งลูกก็แน่นก็แน่นดูบุญได้ก็แน่นตอนนี้โจทำไมดื้อเนี่ย
เจอแล้วภาษาเนี่ย ใช่น้อยอยู่น้อยแปลว่าอะไรน้อย
เชิงบางพันเนี่ย
อืม
ทางโจเออโจยามโจบิกโจยามเนี่ยทางเล็กทางตะทางแยงดื้อเนี่ย
อืม
ทางบนมองแตรบนมองทักทิศนะบังกันพันตอนนี้อันบุญตะบุญแยงดื้อ
อืม
โยโสภควะอรหังสัมมาสัมพุทธใส่เทียนไฟมาไม้แต่รว
สถานนี้เป็นบึงศักดิ์สิทธิ์เป็นบึง บางพันคนได้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ขอให้
คุมตอบต้น ตอบ
ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อมาอยู่ตรงนี้
โตวา ขอได้เงินได้ทอง
ลมมาวูบใหญ่เลยครับ
คิดอะไรได้สมบัติตั้งใจปรารถนา
โอ้โหนี่ดูลมแรงแค่ไหนดูดิ
ช่วยช่วยกุมารตาใส่ชายตาเทีย
เดี๋ยวดูจากนี่ปลิวนะฮะโอ้โห
ดูยุนใส่ตกที่ใส่ตาใส่แบบลูกปูนคูณหาร
พอจุดธูป กล่าว
มาเลยนะ
ไม่เรียนแม่ห้องสอนนางไม่ตรีและทำอะไรก็ตามอะไรบุญนางไม่ตรีแอกตาจุตะละอุมังคุดสตามาเป็นมาปลางผู้ผู้
เนี่ยครับ นี่ โอ้
คนดูคือเครื่องโรคปัดตั้งตีโนแสง
คำว่านางไมตร ไอ
เส้นสายปากเจียดื้อแน่จะย่ำแน่
ร้อยหาบพันหาบเนี่ย เป็นเราแบกทุกแบกภาระเอาไว้
ไปปันนี่แน่ โตแน่ดูยามดื้อแน่เตียงบางวันอันมองปกปักรักษาดูแลบุญกะบุญแยงบุญ อันมองปกกันมาให้ยากรอหรือว่า
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ให้ดูแลลูกหลานด้วยลูกหลานมาพักมาอาศัยอยู่ที่นี่มาถือศีลอยู่ที่นี่ก็ขอให้แต่มีความสุขความเจริญ
ข้ามุมองรถแร่ แน่จะจุยามแน่จุดู ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทธัสสะเทียนสอนมาจึงแน่รวม
นี่นะฮะ เรามา
อมตุตอบตอบตุ
ตรงนี้ก็เพื่อ แผ่บุญบารมีที่เราได้บวชนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร
ใจอัตตา ว่า จะบ
สถานที่นี้นะฮะอ้าวลมยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เลยทีนี้
ว่า ใส่ใส่ใส่ เรียนใส่
อืมโอ้โห
ลูก บุญคุณหารเรียนแม่ของสอน
อืม
นางไม่จี เนี่ยจอมอะไรก็ตามอะไรบุญนางไม่ที่แอกตาจิตตะ
จากลมนิ่งๆครับลมแรงเลย
มังคุดสดามาปิ้งมาปรางอูอู มนดูปืนจ้องรองตะพัดลังตะโนแสงแสงสายปาเตียดื้อ
อ่านี่เป็นคำสวดภาษาสวยนะฮะ
แสงช่วยย่ามแน่
จะไปจะเผาด้วยที่นี่
เจ้าป่าเจ้าเขา
จริงดูจริงนอนแน่จริงดอมเละจริง
นี่ อ่า
มาเต้น้องแรกนะ
บังต้นจริง
อ่าเต็งดอกแรกเทือกเขาดังแรก
ดูที่เลยดื้อแน่พยาบังโจแน่อันจะมองปกปักรักษา
อืม อืม อ่า
อันจะเงตอันจะเงิมจอนเกิดปัญหากมาอันบุญตะบุญแยงนึงได้
อ่า อ่อนจะแงจะงอดอะไรเนี่ยฮะ
โอโสภควาอรหังสัมมาสายทุกสายเจียนสายมาไม้เจงกระแตกูกูอมตอบต้นต้นตอบ
ผมก็ฟังเป็นบางคำเหมือนกัน
อันเชิญ พระองค์รอห้ามาโปรดตานลูกหลานที่มา วันนี้มาเยี่ยมเยียน
ที่กล่าวถึงองค์รห้าเพราะว่าผมถามว่าเกี่ยวข้องอย่างไร
ขอให้พระองค์ช่วยด้วยขอให้
องค์รห้าในสมัยรห้าเนี่ย
ดวง
ดินแดนกัมพูชาเป็นของไทยเรา นะครับ
โอ้ยกูบาตังสันชายความเสีย
เสียมเรียบ ศรีโสพลอุดรมีชัย
เรียกว่า
บัตตำบองเกาะกง
ที่ ดาคันไปลูก
จึงมีคำว่ารห้ามา
เนตแม่องค์ร้อนนางไม่จีแต่ตอมไรก็ตามไรบุง
อยู่ในบทสวด
นางไม่จีแอกตาจิตะละมุดมังคุดสดาบะปิ้งมาปรางอูอูมันรูพุทธยองรองตะปัดตั้งตะนวดแน่
นางมัทรี
แซมสายความเสียดื้อแน่
หาบผลไม้ ละมุดมังคุด
ในเนจุยามตะโบกเราดื้อแน่
มะปรางมะปริง นะฮะ
เด็กแบบนี้แน่
ร้อยหาบร้อยตะกร้า
อ่า
เจอเสือเจอ
แม่ปักษาดื้อ
สิงโตขวางทางไปไม่ได้ ต้องร้องไห้นั่งอยู่ กลายเป็นภาระที่ทิ้งไม่ได้
โอเค ปิดทุกเล่มไหม
นะครับนี่คือบทสวด
สามครับ ปิดปิด ไว้ก่อนก็ได้
หลวงปู่ท่านแปลเอ่อหลวงปู่สวงท่านแปลให้ฟังนะฮะ วันนั้นท่านเข้ามาก็เลยถามเรื่องนี้ มันเป็นเหมือนคนเรามีภาระหน้าที่ หรือว่า กิเลส มากมายร้อยหาบร้อยกระบุงที่ทิ้งปล่อยวางไม่ได้จึงเป็นภาระจึงเป็นทุกข์ นั่นครับคือบทสวด ท่านให้ปล่อยวาง นี่ครับบรรยากาศรอบๆตัวนี้ เดี๋ยวเราก็คืนนี้ พักค้างคืนที่นี่นะฮะ ก็จะ ตรงนี้ไม่มีคลื่นโทรศัพท์นะครับ ก็ได้จะถ่ายภาพถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็คอยไป ให้ลงให้ท่านชม วันหลังครับ วันนี้ก็วันที่สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก เราก็มาอยู่บนเทือกเขาพนมดงรัก นะนี่เราอยู่บนยอดเขาเลยนะครับ นี่
ดงรักคือดงแห่งความรัก
อ่า อ่าดงแห่งความรัก นะ ก่อนด้วยความรักเขาก็เลยยิงปืนใส่กัน อีลุมตูมตามจนต้องย้ายหนีไป
สองเจ็ดเก้า
อันนี้เป็นหมู่บ้านเก่านะฮะหมู่บ้านร้างสี่สิบปีแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับมันในบรรดาลูกศิษย์หลวงปู่สวงเนี่ยไม่มีไม่มีใครเกินสายนี้ครับ นี่สายนี้มาแบบนี้แหละครับนี่ก็เตรียมที่จะก่อฟืนก่ออะไรนะฮะ ดูนี่ นี่คือมาตามตำนานมาตามรอยหลวงปู่สวง เมื่อคืนท่านมาชี้ ตำแหน่งว่าให้มาที่นี่นะฮะตอน ร่างมานะฮะ ซึ่งวันพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนต่อไปก็ยังไม่รู้
นี่พระเจ้าเห็น ก็ตามปฏิบัติในป่า ดงลึกเขตติดต่อชายแดน เขมร ด้านหลังนี่ไปมาประมาณกิโลครึ่งสองโล ถึงเขตชายแดนแล้ว สมัยสงคราม เขตนี้เป็นพื้นที่สีแดง บึงนี้
มีดแหลม เข้าเลย ไปแหลมเราอยู่ในรถ
สองอัน เดี๋ยวมันคืนหนึ่งอัน โบวี่ ของแท้ของกัน
นี่วิดีโอหรือภาพ